ครับ อันนี้จะมาเปิด ตอนนี้จะมาเปิดเครื่องนะครับ ให้คลาย Emergency ก่อน ตัว temp ก็จะทำงาน จากนั้นเปิดแก๊สด้วยนี้ครับ เปิดด้วยตัวนี้ ถ้าแก๊สติดตัวนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้าไม่ติด ก็จะขึ้น alarm ตัวสีแดงนี่ก็จะขึ้น เดี๋ยวจะลองเปิดสีเขียวนะครับ เปิดแก๊สอีกที ให้แก๊สติด ตัวสตาร์ททำงาน แล้วก็มาหมุนตัวนี้ครับ เร่งแก๊ส ช็อต ต่อไปครับ ขั้นต่อไปก็เปิด drum เปิด drum หรือถังคั่วนะครับ ให้หมุน ตัวนี้ก็จะเป็น hot air เป็นลมตรงนี้นะครับ นี่ก็จะทำงาน ส่วนการลดลม หรือเร่งลม ก็จะใช้ตัวนี้เป็นตัวบังคับ นี่คือเปิดสุดนะครับ นี่คือปิด ส่วนตัวนี้เป็นตัว mix เป็นตัวกวนไอเม็ดโกโก้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำงาน นี่ก็เป็น cooling เป็นพัดลม เป็นพัดลม cooling นะครับ สำหรับทำความเย็น ตัว cooling พัดลมตัวนี้ก็จะ ลมร้อนก็จะออกทางนี้ครับ ถ้าจะตั้งหน้าถังนะครับ ให้ขันน็อตตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเกลียวซ้าย ให้หมุนไปทางซ้าย โดยใช้ประแจสองตัว ในการจับอย่างนี้ครับ ก็นะครับ ดึงมาข้างหน้า ก็จะได้ตัวนี้ที่ใกล้ใกล้หน้าถัง ตัวนี้ควร ตัวถังกับหน้าถังควรห่างกันประมาณ 2 ถึง 3 มิล ลูกปืน ไอ้ลูกปืนตัวนี้จะมีอยู่สองจุดนะครับ จุดข้างหน้ากับจุดข้างหลัง ถ้าจะตั้งหน้าถัง ให้คลายตัวข้างหน้าและคลายตัวด้านหลัง ตัวด้านหลังจะอยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ ให้คลายน็อตตัวนี้ก่อน แล้วค่อยปรับหน้าถัง ส่วนการดูแลรักษานะครับ ก็จะมีเช็คน้ำมันเกียร์ โดยจะเติมตรงนี้นะครับ น้ำมันเกียร์ให้เติมตรงนี้ อันนี้ทางโรงงานได้เติมไปให้แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องทำความสะอาดด้านใน ตัวนี้สามารถยกขึ้นได้เลย เพื่อที่จะกำจัดเศษพวกกากเมล็ดพวกนี้ครับ สามารถใช้ลมเป่าหรือลมดูดได้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีทำความสะอาดด้านหน้าก็คือถังคูลลิ่ง เปิดตัวนี้ มันก็จะมีเศษกากอย่างนี้ออกมา แล้วก็สามารถใช้ลมดูดได้เลย